จ้ะ เข้าแขกหลายหลายเฮ็ดงานกันพุ่นน่ะ หลายคักหลายแน่ ยกเลย ยกเลย เสร็จแล้ว ยกไปเลย เสร็จเรียบร้อย แขกหลาย แขกเต็มร้านซุมื้อจ้ะ บ่มีเวลาเลย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
Hallo, guten Morgen.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Alles gut.
Was machst du heute? Heute Freitag, ja?
Ja, Arbeit.
Morgen Schlafen, alles zu.
คนผัดกับพ่อคนผัด พุ่นน่ะ น้ำซุปน้ำข่ายังเต็มหม้อจ้ะ เดือดบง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 แล้ว การทำงานในครัวนะคะ ทำงานในครัว ไม้ไทยแล้วจ้ะ ไม้ไทย อยู่ในห้างจ้ะ อยู่ในห้าง แขกก็เลยสิหลายจ้ะ ไม่ได้อยู่ในห้างอ่ะ แขกหลายตลอดเลยจ้ะ คนย่างมาช้อปปิ้งก็หลายหลายหลายโพดหลายโพ ตาข้างล่างก็หลาย ของเจ้าก็หลายพุ้นนะ ตาแขกเต็มร้านอยู่เสมอจ้ะ งานหลายคัก มาได้กับมื้อนั้น มาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวเลยจ้ะเด้อ อยู่ร้านไม้ไทยเด้อจ้ะเด้อ
Guck mal eben.
Ja, hier, ne? Aber diese Number one. Number one Gemüse, Thailander. Ja, Leute, immer vom Nordwest Zentrum Frankfurt. Essen. Nicht viel teuer. Okay, Leute? Aber gleich 1 Euro. Geschenk, okay?
ล่างเหล้าจ้ะล่างเหล้าแต่ต้นหอมไหมจ้ะล่างต้นหอม ต้นหอมหั่นมันหั่นแหวนเป็นคนหั่นจ้ะ ไอ้ต้นหอมต้นนี้ใหญ่ไหมจ้ะต้นกระเทียมอ่ะต้นกระเทียม ล่างล่างแล้วให้เพิ่นได้ล่าง
โอ้ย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 นี่เนี่ยฮ้อนฮ้อนนี่ no no hot ขนาดนี้เลย
Number one. Number one. Number one. Guck mal, man muss Leute sauber dieses Thema, okay? Aber schon, schon sauber machen,
แก้วไว้แล้วแก้วแก้ว
alles,
น้องกองแล้ว แก้ว
alles okay, aber später machen Tragimusa. Der Thailänder gesagt Tragimusa, okay? Karotte mit Noah, mit Zwiebeln, alles drei zusammen, Tragimusa. Danke, ciao.
แค่สิ่ง
Auf Wiedersehen.
ล่างเราคนล่างเรา
อ่า
โอ้ยฮ้อน
เราปัก
เป็นจังไดเมื่อยบ่ เมื่อยบ่เชฟ
โอ้ย
เชฟก็หน้าแดงเถอะวะ
โอ้ย
เชฟก็หน้าแดงเถอะวะ หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้ากุ๊กได้เด็กหัวหน้า เป็นงานเก่งเก่งแข็งแรงแข็งแรงไหม60 ปีกว่าแล้วได้เดี๋ยวก็แข็งแรงเถอะวะ
โอ้ คุณจะปากตายตัวไม่หรอเว้ย หากินเขา อย่างแรกนี่กินยากินวิตามินดีกว่าดีวะเนี่ย
แขกเริ่มซาละจ้ะแขกเริ่มซาละทุกอย่างโอเคละ เดี๋ยวก็มาอีกมาเรื่อยๆจ้ะหลายค่ะ เป็นหั่นผักหั่นผักหั่นไก่กับบ่ทัน อยู่หน้าเตาหลายจนหน้าแดงมาติ
Warte, noch neu.
ตะเข่าใส่ตะเข่าใส่
Warte, warte, hier.
เอ อสีซ้ำด้วยสีซ้ำ
Neu. Ist fester.
เออตาแซบตาแซบโอเค <laughs> นี่แหละพนักงานในร้าน อันนี้ก็ผู้จัดการนี่ผู้จัดการ ผู้จัดการ ผู้จัดการให้งานทุกอย่างในผู้จัดการอยู่นี่ก็คือผู้จัดการบ้านเฮาเด้ผู้จัดการบ้านเฮานี่ พอเหตุงานทุกอย่างคืออยู่ผู้จัดการอยู่เมืองนอกเด้ อันนี้ยัง
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งจ้ะ โอเค แซ่บแซ่บ จ้าแขกสั่ง น่ากินมากเลย ดี ดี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  โอเคแลมโบ้แลมโบ้โอเค
Ja, alles okay, aber heute viel schwer, viel Arbeit. Richtig, richtig. Meine Kollegen auch müde, ich auch müde, alles. Aber gut. Na, guck mal, voll Leute. Alles Frankfurt kommen hier, Nordwest, Zentrum, Mai Tai, Essen. Pakai, Pako, Papako, Papako.
งานหลายงานหลายผู้ใดก็มากินข้าวอยู่ผู้ใดก็มากินข้าวร้านไม้ไทย ผู้ใดมากินข้าวร้านไม้ไทยอยู่นอร์เวย์เซนทรุมว่าสันว่า คนก็หลายแขกก็หลายงานก็หลายว่าสันว่าขายดิบขายดี
กลับบ้านสิแกกลับบ้านหมดกลับบ้าน ไปสอง
ข้าวผัดเนื้อข้าวผัดเนื้อ ข้าวผัดเป็ด ข้าวผัดเป็ดสองจานอันนี้ข้าวผัดเนื้อกลับบ้านข้าวผัดเป็ดกินนี่จ้ะ ข้าวผัดเป็ดผักผัดเป็ด แซ่บๆจ้า มาเด้อค่ะเด้อ โอ้เลเบอร์ super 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 number one นะ
Ja oder nein?
จ้า good
Das ist sauber.
So จ้าสบายไหมเอเดน
Okay. Alles okay.
เป็ดเป็ดเป็ดสอง
Two big
อ่าเออ two เป็ด
Okay, Paprika.
Sauber, ja? Ja, richtig, ja, ja. Richtig sauber, ja? Immer, immer, immer richtig, ja, ja, diese Testmann, diese, ja. Esse? Ende, meine Hände. Oh, ja, genau, Leute. Richtig sauber, richtig. Ja, keine Problem. Ja, keine Problem.
เร็ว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 
ระวัง ระวังมือหายเด้อ
Ja, alles okay.
มาทำงาน บะหมี่เป็ดบะหมี่เป็ด พะแนงเป็ดพะแนงไก่
โอเคโอเค
ผู้จัดการว่าแหวนเบาอหย่างอยู่ผู้เดียวว่าสันว่า งงงงเบาอหย่างอยู่ผู้เดียวเนาะว่าสันว่า
โอ้ยเฮ็ดงานหลายมันตกไก่อยู่แล้ว
โอ้ยโอ้ย แต่อันนี้พะแนง พะแนงกัน ไก่หั่นเป็นก้อนเป็นก้อนไหมจ๊ะ แล้วก็ซุปแป้ง
ผัดไทยโอ้ยทุกคนเลยอ่ะ
แป้งทอด สวยงามสวยงาม อะไรเลย